เวลาไม่เดินไหม พานุพงศ์ฟูสกุลครับ ลำปางครับคนเนี้ย ลูกชายของ พ่อไม่มาแล้วลูกชายมาเป็น co-driver พานุพงศ์ฟูสกุลนะครับศึกษากำลังเรียนศึกษาอยู่ปริญญาตรีจบยังไม่รู้2 ปีแล้วเนี่ย เอาละครับคุณหมอวราพรนำไปแล้วนะครับหมายเลข10วราพรคันธมาลา ยอดดอยเบิ่มการช่างเชียงใหม่ ดีไม่ดีจะเป็นแชมป์ประจำสนามนี้นะเนี่ยคุณหมอวราพรเนี่ยเป็นนักแข่งสุภาพสตรีคนเดียว สุภาพสตรีสนใจไปลองสอบถามดีทำไมใจกล้า กินยาอะไรเข้าไปดูนะครับน้ำกระจายเลยสุภาพสตรีแล้วเนี่ย เอาละครับ co-driver สักกลินกาชู สักกลินกาชูวิ่งหยุดเวลาตามด้วยพานุพงศ์ฟูสกุล เพชรลำปางวิ่งหยุดเวลาเหมือนกัน โอเคคู่ที่2เตรียมตัวครับหมายเลข12กับ ต่อสนามเคลียร์แล้วครับกดเวลาแล้วดูซิว่าจะเป็นยังไง จังหวัดเดียวกันครับจังหวัดน่านเอาละสิเอาละสิด้านใน พอออกกระชากเครื่องดับ ทำไง
ไม่รู้จะทนได้ไหม ชีวิตที่มันโหดร้ายเธอไม่
ครับมีปัญหาซะแล้วครับ
ให้ฉันยอมเธอแค่ไหนยินดีจะทำ
ในกรณีอย่างนี้นะครับเมื่อออกสตาร์ทไปแล้วไม่พ้นซุ้มสตาร์ทไปประมาณ10ช่วงรถ หรือประมาณ10 เมตรนะครับถือว่า DNF นะครับ ก็เสียไก่นะครับเดินคอตกเลย แบตลูกเดียวมัวไปพ่วงนาฬิกา กิดมาแล้วคันเดียวโดดๆเลย อ้าวพ่วงเอาออกมา จริงๆแล้วนะครับถ้าหากว่า ต้องวิ่งออกไปนะแต่สามารถนำรถเข้าจุดสตาร์ทได้ถือว่า สนามที่พิษณุโลกนะครับคู่นี้ก็ได้เป็นรองแชมป์อันดับ 4นะครับและได้ที่ 6 1 คัน นะครับ ถือว่า แต่รถดีมากเลยนะหมายเลข 35 ที่กำลังตามอยู่นี่ ทุกสนามในภาคเหนือนะครับเราจะเห็นใน YouTube นะ เขาฝีมือเหมือนกันนะครับวิเชียรวัฒนานุกรนี่นะครับ ยอดดอย VP Auto Tech แน่ รถแต่งเต็มสูบทั้งสองคันเลยนะครับใน Open B นะครับไอเลนขวาเนี่ยนะครับมีปัญหาเล็กน้อยตรงหมายเลข 35 นะครับรู้สึกจะแคบไปหน่อยประเดี๋ยวจะสลับลายดูอีกรอบหนึ่งว่าไอ้คู่นี้นะครับจะมีปัญหาอย่างนี้หรือไม่ หมายเลข 60อัตกิจฐาน้อยลง2เบอร์ มือใหม่ หมายเลข6อานีโอเพ่นบีเบอร์60นำโดมาแล้ว อายีแสงพิชัยคนเดิม วิ่งหยุดเวลา วิ่งเร็วจริงๆอ่ะ เด็กต่างประเทศเนี่ยวิ่งเก่งมาก แต่ตามมาแล้วครับวิเชียรเวลานุกร ไว้พง นี่นะครับวิ่งเต็มที่แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าช้านะครับจากสนามที่ 4กำแพงเพชรปีที่ 4เอากดเวลาแล้วไปแล้วครับ ใส่เข็มขัดนิรภัยเรียบร้อย วันชัยไปก่อนแล้ววันชัย เอาละครับอย่างที่เห็นนะฮะ หมายเลข37นี่แหละครับไอ้เจมสีส้มๆนี่ แชมเปี้ยนจากจังหวัดกำแพงเพชรปีที่ 4ธนสารคำเลืองฤทธิ์ แต่เมื่อวานมีปัญหา 2S เลยนะครับไม่ยอมเข้าจุดสตาร์ทเครื่องพังอุปกรณ์พังวันนี้เหลืออีก 4SS จะมาเอาคืน วันชัยกีฬาประเสริฐจากพิษณุโลกสองแควคนหลังเขายอมซะเมื่อไหร่ ถือว่าเป็นนักแข่งรุ่นเก่า นะครับผ่านมาสนามมาหลายสนามประสบการณ์เยอะแข่งมา5 ปีแล้ว ยังไงก็ยอมกันไม่ได้แล้วครับฝีมือบวกฝีมือสูสีครับคู่นี้ โอ้โหครับอยู่ที่ co-driver แล้วครับ อาภิชาติคำเลืองฤทธิ์แข่งรถแล้วติดตามด้วยเสรีทัพทองดี เอาละครับ1 2 3 4 วินาทีไม่ห่างครับประมาณนั้น เอาละครับฟูสกุลพานุพงศ์ขึ้นไปแล้วรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย คุณหมอวราพรนำไปก่อนอีกแล้ว นะครับตอนนี้รถสีเหมือนกันแล้วสีขี้โคลน เที่ยวแรกเป็นสีน้ำเงินเข้มๆเหมือนกันตอนนี้เหมือนกันเปี้ยเลยขี้โคลนจับเหมือนกันเลย นั่นแหละครับเปลี่ยนลายไปแล้วนะครับหลังซ้ายนี่ได้เปรียบกว่านะครับทางคุณหมอวราพรจะได้เปรียบกว่าแต่เมื่อกี้ก็สามารถนำมาเป็น ขั้นแรก เที่ยวนี้จะว่ายังไง นะครับเชียร์ทั้งคู่นะครับหมายเลข35หมายเลข40พีรพลนี่ก็ไม่เบาเลยนะครับ เอาละครับสูสีแล้วครับไม่ยอมกันนะ ไม่ยอมกันแล้วยังไงก็แล้วแต่โค้งในได้เปรียบครับหมายเลข10คุณหมอวราพรยังได้เปรียบไม่ยอมเหมือนกันครับหมายเลข40พีรพลไล่บี้มาแล้วพีรพลไล่บี้มาแล้วคุณหมอไม่ยอมคุณหมอเร่งเครื่องหนีมายังเร่งเครื่องหนีมาขึ้นเนินก่อนขึ้นเนินก่อนมีสิทธิ์หยุดเวลาก่อน สักกลินตาชูว่าไงสักกลินตาชูโคเรโรสักกลินตาชูโดดลงมาแล้วครับ โอ้โหร่วมกันจ้างยอดดอยเชียงใหม่สักกลินตาชูวิ่งหยุดเวลา พานุพงศ์ภูสกุลดูความอ้วนๆก็วิ่งอย่างนี้เนี่ยแต่ดูนะวิ่ง
แหมโดน ติดเธอโบพุ่งตรงไปเมื่อฉันสบตาเธอแค่แวบเดียวหัวใจสั่นหัวใจสั่นมันคงไปกระเดิมเดิมเดิมรักจะติดเธอโบพุ่งตรงไปเมื่อฉันสบตาเธอแค่แวบเดียวหัวใจสั่นหัวใจสั่นมันคงไปกระเดิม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 ถึงเธอ
ได้เดินนาฬิกาเดินแล้ววิ่งขึ้นไปรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย กรรมการดูอยู่ถ้าไม่เรียบร้อยไม่ตีธงเมื่อเรียบร้อยแล้วตีธง โอ้โหเสียงนี่เกิน 6-7 พันรอบต่อวินาทีเลยฟังดูนี่ เร้าใจจริงๆวิเชียรวัฒนานุกรเนี่ย นี่นะครับ ยังไงก็แล้วแต่เมื่อคืนตอนค่อนแจ้งฝนตกมาอย่างหนัก มันก็มันดีไปอีกอย่างนึงนะครับขี้โคลนเนี่ย ไม่ใช่อย่างหลายอย่างนะไม่มีฝุ่นด้วยท่านผู้ชมก็มันด้วยนะครับ มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวนักแข่งบอกเปื้อน อัฐกิจฐาน้อยกับอายีแสงพิชัย จะได้หยุดเวลาก่อน อย่าชนเชือกเด็ดขาด อ้าวไม่เป็นไรอย่างนี้ถือว่าไม่เป็นไรเสาไม่ล้มเชือกไม่ขาด ไม่เสียแต้ม บุญเล่สิทธิเกตกระโดดลงมาแล้วยอดดอยวีพีโอโต้ หมายเลข21เจ้าภาพยุทธภูมิฤตาวงชัย เอาละครับโค้งสุดท้ายโอเพนบีเอสเอที่6ไปแล้ว
ว้าวว้าว บินสี่ล้อเลย
อันนี้ไม่วิ่งเลยใช่ไหม โอเค คิวเลย คันเดียวยังไม่วิ่งนะ